You in the middle. You in the middle.
กราบสวัสดีนะครับผมมาวันนี้มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น CHANNEL นะครับผมมา วันนี้มาอยู่กับไฮโลเวียดนามนะครับผมทุน200ครับผมมา จัดไปครับวันนี้ไฮโลเวียดนามเป็นจังไดนะครับผมมา วันนี้ไม่เล่นมากครับก็จะเล่น นับจำนวนเอานะครับผมอย่างแบบเปิดมาก็18 10อะไรอย่างนี้นะครับผมมาใส่ไปเลยครับ มั่วๆตัวๆครับมั่วๆไปเลยครับผมมาจะเป็นจังไดครับมา3 2 1มาอมวย ว่าจังไรครับ ขอเน้นๆครับ ยังไงโอ้โหโดนดิครับแบบนี้ครับ
4 2 3
บวกไหมครับแบบนี้ต้องบวกแล้วครับโอ้โหเจอบวก24ครับบวกน้อยครับแต่ก็บวกครับ จัดมาจัดมาไปครับ ยังไงดีครับสาดไปเหมือนเดิมละกันเนาะโอเคมา สาดไปเลยครับมาแถวล่างแถวล่างใส่ไปเลยครับมา8 9 10 11 12 13 4ใส่ไปเลยครับโอ้โหมา ขอเน้นๆ4 6 3โดนครับแบบนี้โดนครับโอ้โห
3 6 4
จัดมาดิครับบวกอีกแล้วครับบวกอีกแล้ว บวก69ครับ สวยงามพระราม8ครับ จัดไปรัวๆครับ มาวันนี้จะ ได้เท่าไรครับ มาปรับเบ็ดไปครับใส่ไปเลยครับ รัวๆรัวๆครับมา ขอเน้นๆขอเน้นๆดอกนี้ครับมา อาหมวยเปิดมายังไง โอ้โห12นี่ครับโดนอีกแล้วครับ
2 6 6
14ครับไม่ใช่12ครับ จัดมาครับบวกมาครับ300แล้วครับผม สวยจัดประหลัดบอก สวยงามพระราม8 8 8ครับมา จัดไปอีกครับมาไปเลยครับรัวๆรัวๆครับ ใส่ไปเลยครับหมดตัวสัวเขียวไปเลยครับผมมา เป็นจังไดอาหมวยขอเน้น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 4โอ้โห11ครับ
2 5
โดนแดกครับโดนแดก
4
โดนแดกเลยครับดอกนี้ มาต่อไปเปลี่ยนเส้นทางกันเล่นละกันเนาะ เอายังไงดีเนาะครับผม ไปทางไหนดีครับ ไปที่เล่นแบบไม่เกิน10นะครับผม1 ถึง 10แล้วก็มันมีหลายแบบนะครับผมมาผมเล่นไปเลยมา เป็นจังไดดอกนี้ครับติดคูณ24ด้วยยังไงยังไงโอ้โหสวยงามพระราม8 ครับ
4
ได้ 2ทางเลยครับ
3 2
สุดจัดประหลัดบอกครับแบบนี้ครับบวกมา225ครับโอ้โห400กว่าแล้วครับผม สวยงามพระราม8ครับมาขออีกสักตาละกันนะครับผม จะเป็นยังไงครับ มาครับไฮโลเวียดนาม ใส่ไปครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยมา ต้องโดนละแบบนี้ ขอเน้นๆขอเน้นๆมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย9ครับ
5
9โดนอีกแล้วครับผม
2 2
สวยงามพระราม8กันเลยเชียว สุดจัดครับมาบวกมาอีกแล้วครับผม ของแท้แม่ประนอมครับ อีกสักดอกละกันครับผมจะพอละมา ไปครับ จัดไปครับมาเปลี่ยนเส้นทางครับ เล่นไปที่11ถึง16บ้างนะครับผมมายังไงดอกนี้ ปากโอ้โห11ครับโดนเลยครับแบบนี้
1 6
บวกมาอีกแล้วครับผม
4
สุดจัดครับโอ้โหได้มาครับ900แล้วกันนะครับผมก็น่าจะพอเลยแล้วกันครับ กำไรเน้นๆครับเกือบพันครับเกือบพันนะโอเคครับ วันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมไปก่อนละครับขอบคุณครับ